เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เส้นทางมหาเปรียญจะนำท่านผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศการถวายน้ำปานะแก่นักเรียนชั้นประโยคหนึ่งสองห้องสามในช่วงภาคค่ำสามเณรรับน้ำปานะแล้วรู้สึกสดชื่นและครูบาอาจารย์ก็ได้มอบหมายแก่สามเณรรูปหนึ่งได้กล่าวขอบคุณไปฟังเสียงพร้อมกัน
ขออนุโมทนากับญาติโยม สามเณรชื่อสามเณรพัชรพล ดวงสุวรรณเป็นตัวแทน ประโยคหนึ่งสองห้องสามขอบคุณญาติโยมที่เป็นกองทุนน้ำปานะ ก็ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดที่สามเณรได้ตอบแทน มีแต่พรขอให้ญาติโยมสุขภาพแข็งแรง มีอายุยืนยาว อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง
สามเณรก็ได้เป็นผู้แทนในการกล่าวขอบคุณด้วย ซึ่งบรรยากาศการเรียนการสอนชั้นประโยคหนึ่งสองห้องสามวันนี้ก็ได้มาถวายแก่นักเรียนห้องนี้ในช่วงบรรยากาศภาคบ่ายไปจนถึงภาคค่ำแล้วก็ภาคค่ำไปจนถึงภาคดึก ซึ่งได้รับศรัทธาญาติโยมที่ได้สมทบทุนเข้ากองทุนน้ำปานะเส้นทางมหาปรริญญาวพุทธิไกรก็จะได้จัดการบริหารนำไปแปลเป็นน้ำปานะในช่วงภาคค่ำถวายแก่นักเรียนชั้นประโยคหนึ่งสองหรือชั้นประโยคอื่นๆตามวาระโอกาสเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่ได้เห็นภาพนี้แล้วก็ขอจงร่วมกันอนุโมทนาในส่วนบุญกุศลในคราวครั้งนี้เจริญพร